สวัสดีครับเพื่อนๆชาว BB Channel ครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับพร้อมกับมีมีดมาแบ่งปันเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีมาทั้งหมด5เล่มนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ มาดูเล่มที่1ก่อนนะครับเล่มที่1เป็นอีโต้นะครับเป็นอีโต้จากเหล็กแบริ่งนะครับ มาพร้อมด้าม ประดูนะครับ จากเหล็กตลับลูกปืนนะครับหรือเหล็กแบริ่งอันเดียวกันนะครับ มาพร้อมด้ามประดูนะครับ ปลอกคอเลสนะครับ ขนาด น่าจะ12นิ้ว 12 นิ้วกว่าๆนะครับ สันหนา7มิลนะครับสันหนา7มิล เป็นเหล็กแบริ่งนะครับ ขนาดใหญ่เลย12นิ้วนะครับฟันไม้หนักๆได้เลยนะครับ เล่มนี้ใช้งานหนักได้นะครับ ไม่มีปอกนะครับเล่มนี้ไม่มีปอกไม่มีปอกแถมให้นะครับ เข้าป่าเข้าสวนตอบโจทย์นะครับเล่มนี้ ใช้ของหนักได้เลยนะครับจากเหล็กแบริ่ง นะครับ ขนาด12นิ้วกว่าๆนะครับสันหนา7มิลนะครับ ไม่มีปอกแถมให้นะครับ เปิดคมเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดคมเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ แบ่งปันอยู่ที่880 บาทเท่าเดิมนะครับ อีโต้นะครับอีโต้เล่มที่2เป็นทรงมีดลาบนะครับ เป็นทรงมีดลาบมาพร้อม ด้ามพยุงนะครับมาพร้อมด้ามพยุง ปอกคอเลตกลึงอย่างสวยเลยนะครับปอกคอเลตกลึง อันนี้ก็จากเหล็กแบริ่งเช่นเดียวกันนะครับขนาด 11 นิ้ว 4 หุนนะครับ11 นิ้ว 4 หุนสันหนา6มิลนะครับสันหนา6มิล กว้างก็จะอยู่ประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้ว11 นิ้ว 4 หุนนะครับเป็นมีดลาบนะครับ เป็นมีดลาบ มาพร้อมด้ามประดูนะครับไอ้ด้ามพยุงนะครับด้ามพยุง ปอกคอเลตกลึงนะครับปอกคอเลตกลึง เล่มนี้ก็ไม่มีปอกแถมเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีปอกแถมเช่นเดียวกันนะครับ แบ่งปันให้880 บาทครับ ใครสนใจมีดลาบปิดได้เลยนะครับ880 บาท พร้อมส่งนะครับราคาพร้อมส่ง ส่วนเล่มที่3นะครับก็เป็นเหล็กแบริ่งเช่นเดียวกันนะครับแต่เล่มนี้น่าจะเป็นของเยอรมันนะครับเพราะว่าตอก CAT มาด้วยนะครับ เป็นค่ายของไดโนเสาร์นะครับเป็นทรงซาบาต้า ค่ายไดโนเสาร์นะครับมาพร้อมด้ามพยุงนะครับ พยุงลายเลยนะครับพยุงลายสวยงามเลย ปลอกคอเหล็กกลึงนะครับ ขนาด12นิ้ว น่าจะ12นิ้ว ขนาด12นิ้วนะครับสันหนา7มิลสันหนามากนะครับเล่มนี้สันหนามาก เป็นเหล็กแบริ่งเยอรมันนะครับ เหล็กแบริ่งเยอรมันนะครับ เพราะว่าตอกเบอร์มาด้วยนะครับ ไดโนเสาร์ก็เป็นมีดสวยงามอยู่แล้วนะครับเป็นมีดสวยงามตอกลายให้นะครับทำละเอียดนะครับทำละเอียด เล่มนี้ไม่มีปลอกแถมนะครับไม่มีปลอกแถมให้นะครับ ขนาด12นิ้วนะครับสันหนา7มิล นะครับ ด้ามพยุงลายสวยเลยนะครับ เล่มนี้แบ่งปันให้นะครับ 1,480 บาทนะครับ 1,480 บาทไม่แพงนะครับราคานี้ ของค่ายไดโนเสาร์ไม่แพงนะครับ 1,480 บาทนะครับ จากแบริ่งของเยอรมันนะครับ ส่วนเล่มที่4ก็ยังเป็นค่ายไดโนเสาร์นะครับ ทรงอีเหน็บนะครับ มาพร้อมด้ามพยุงลายนะครับพยุงลายเช่นเดียวกันปลอกคอทองเหลืองนะครับปลอกคอทองเหลือง เป็นอีเหน็บขนาด12 นิ้วนะครับ สันหนา7มิลนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็กของ อเมริกานะครับ52100นะครับ เป็นเหล็กของอเมริกานะฮะเขาตอกเบอร์ให้นะครับ52100นะครับ เป็นทรงอีเหน็บนะครับอีเหน็บขนาดใหญ่เลยนะครับใครสนใจปิดได้เลยนะครับ 1,480 บาทเช่นเดียวกันพร้อมส่งนะครับ ราคาพร้อมส่ง ใคร อยากเก็บไว้ใช้งานหรือสะสมได้นะครับ ไดโนเสาร์ก็เป็น มีดที่สวยงามอยู่แล้วนะครับ เล่มนี้ เหล็กของ อเมริกานะครับ USA ครับ ส่วนเล่มสุดท้ายนะครับเป็น กูคลีนะครับหรือกุรข่านะครับ มาพร้อมด้ามประดู่นะครับเล่มนี้มีฝักให้ด้วยนะครับมีปลอกแถมด้วยนะครับ มาพร้อมปลอกประดู่ด้ามประดู่นะครับเป็นทรงกุรข่านะครับหรือกูคลีนะครับ เป็นมีด ของแขกเขานะครับ ของเนปาลนะครับ ซึ่งเป็นมีดที่โด่งดังมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ กูคลีหรือกุรข่าครับขนาด12นิ้ว น่าจะ12นิ้วนะครับมีมาเล่มเดียวนะครับวันนี้มีมาเล่มเดียวขนาด12นิ้วสันหนา8มิลนะครับ สันหนา8มิล กว้างสุดอยู่2นิ้ว2หุนนะครับ กว้างอยู่ที่2นิ้ว2หุนนะครับ เล่มนี้ก็เอาไปใช้งานหรือเก็บสะสมได้นะครับ เป็น เหล็ก SUP9 นะครับหรือเหล็กซับ9นะครับ เป็นเหล็กซับ9อันนี้เจาะสะดือให้สวยงามเลยนะครับแล้วก็มีร่องเลือดให้ด้วยนะครับเป็นแบบ2รอนนะครับเป็นแบบ2รอนนะครับ ซึ่งจะไม่มีแล้วนะครับ กูคลีจะไม่มีแล้วผมก็ เหลืออยู่ประมาณ 3-4 เล่มนะครับ เหลืออยู่ 3-4 เล่มสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับเล่มนี้มาพร้อมฝักนะครับ 1,450 บาทนะครับเหล็กซับ9นะครับ 1,450 บาท ครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับ เล่มที่1เป็นอีโต้นะครับจากแบริ่งนะครับ880 บาท เล่มที่2เป็นทรงมีดลาบก็880 บาทนะครับ45เป็นค่ายไดโนเสาร์นะครับทรงซาบาต้ากับทรงอีเน็บนะครับ ซาบาต้าเป็นเหล็กของเยอรมันนะครับ CAT เป็นเหล็กของเยอรมัน ส่วน อีเหน็บนะครับเป็นเหล็กของ USA นะครับ52100นะครับใครสนใจปิดได้เลยนะครับ2เล่มนี้เล่มละ 1,480 บาท ปล่อยให้ถูกๆครับวันนี้ปล่อยให้ถูกๆช่องการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ เบอร์โทรหรือ มี ID Line และเบอร์โทร หรือโทรมาเลยก็ได้นะครับหรืออยู่หน้าจอก็มีนะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับวันนี้มีแบ่งปัน5เล่มนะครับ คลิปนี้ก็มีมาประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ